ความจริงสุดแปลกจากใต้สมุทรหนึ่ง รู้ไหมครับว่า เสียงที่ดังที่สุดในโลก ถูกบันทึกมาจากใต้ทะเล ในปี 1997 นักวิทยาศาสตร์โนอาห์จับเสียงลึกลับชื่อว่า The Bloop ได้มันดังขนาดที่เครื่องตรวจจับได้ยินไกลกว่า 5,000 กิโลเมตร แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากอะไรแน่ๆ 2. ในมหาสมุทรไม่ได้มีแค่ปลาแต่มันยังเต็มไปด้วยภูเขาไฟใต้น้ำกว่า 1 ล้านลูก บางแห่งปล่อยน้ำร้อนจัดกว่า 400 องศา แต่สิ่งมีชีวิตสุดแกร่งก็ยังอาศัยอยู่ได้ 3. สัตว์ที่ไม่เคยตายด้วยวัยชรา มีจริงนะครับ แมงกะพรุน Turritopsis dohrnii สามารถย้อนวัยตัวเองกลับไปสู่ระยะเริ่มต้นได้เหมือนรีเซ็ตชีวิตใหม่ เลยถูกขนานนามว่าแมงกะพรุนอมตะ 4. ในความมืดมิดของมหาสมุทรลึกหลายพันสายพันธุ์มีไบโอลูมินีเซนส์หรือแสงที่สร้างขึ้นเองใช้ล่อเหยื่อป้องกันตัวหรือหาคู่ เหมือนโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยไฟนีออนธรรมชาติ 5. ความจริงที่สุดแปลกคือ มหาสมุทรบนโลกกว่า 70%แต่เราสำรวจไปแค่ 5%เท่านั้น ที่เหลือ 95%ยังเป็นปริศนาที่อาจเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ใต้ทะเลอาจซ่อนความลับมากกว่าที่เราคิด คุณอยากเห็นความจริงไหนที่สุด